ผมเคยได้ยินหลายคนพูดว่า อยู่ในบ้านก็เหมือนกับอยู่ในเตาอบ ไม่รู้ว่าจะระบายความร้อนไปได้อย่างไร วันนี้ผมมีงานวิจัยนับ10 ปีของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี มาเป็นทางเลือกของการแก้ไขปัญหานี้ เราไปดูกันครับ
ก็เพราะว่าบ้านสมัยนี้เราสร้างด้วยแนวคิดตะวันตกกักเก็บความร้อนเอาไว้ให้ความอบอุ่นแต่บ้านเรามีฤดูหนาวแสนน้อยนิดครับบ้านช่องจึงร้อนเผาเป็นข้ออ้างกลับบ้านดึกๆดื่นๆของสามีได้อีกด้วยนะครับการจะกลับไปสร้างบ้านด้วยวิถีไทยก็ไม่ใช่ทางออกที่เหมาะสมเพราะมีต้นทุนมหาศาลคงต้องปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาคารกันละครับว่าจะสามารถดัดแปลงอย่างไรให้เป็นบ้านคายไอร้อน
จริงๆเนี่ยความร้อนเป็นพลังงานนะคะ เรารู้ว่าเราก็ทำให้เกิดการถ่ายเทอากาศโดยให้อากาศร้อนลอยตัวขึ้นอากาศเย็นเข้ามาแทนที่ แล้วก็ทำทางให้เหมือนเราสร้างทางให้อากาศไหลออกไปได้นะคะ ก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาแทนที่ เพราะฉะนั้นในบ้านนี้ก็จะมีการถ่ายเทหรือหมุนเวียนอากาศโดยธรรมชาตินะคะ ความร้อนส่วนใหญ่ 70% นะคะ มาจากหลังคาบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างให้อากาศร้อนลอยตัวขึ้น และอากาศเย็นเข้ามาแทนที่เนี่ยมันก็เกิดลมพัดใต้หลังคานะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือว่าเราติดพัดลมดูดอากาศแต่เสียบปลั๊กกับดวงอาทิตย์นั้นนะคะ แล้วบ้านที่เราทำเนี่ย เราจะเรียกเป็นบ้าน Bioclimatic House หรือเรียกว่าบ้านบรรยากาศชีวภาพนะคะ
พัดลมดูดอากาศที่เสียบปลั๊กกับดวงอาทิตย์คุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับแต่ที่แท้ก็คือแนวคิดทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่นั่นเองโดยการกางร่มให้หลังคาหรือทำหลังคาสองชั้นให้มีความร้อนเกิดขึ้นในช่องระหว่างชั้นหลังคาอากาศเย็นจึงวิ่งเข้าแทนที่อากาศร้อนเป็นลมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและมีตัวเร่งให้เกิดปฏิกิริยานี้คือกระเบื้องใสบนหลังคานั่นเองล่ะครับ กระเบื้องโปร่งใสจะผ่านแสงสว่างโดยไม่ส่งผ่านความร้อนลงมาภายในห้องเพราะแสงจะส่องเข้ามาชนกับฝ้าหรือหลังคาชั้นที่2เกิดการหักเหเป็นแสงสว่างภายในบ้านขณะที่ความร้อนระหว่างชั้นจะถูกดูดออกไปเรื่อยๆด้วยกระบวนการคายไอร้อน นอกจากการปรับปรุงหลังคาแล้วนะครับใครที่ผนังบ้านโดนแดดก็สามารถแก้ไขผนังด้านทิศใต้ซึ่งเป็นด้านที่โดนแดดเกือบตลอดทั้งวันให้เป็นผนังบรรยากาศชีวภาพโดยการทำผนัง2ชั้นกว้างประมาณ 10-14 เซนติเมตรเพื่อเป็นช่องทางให้เกิดการไหลเวียนของอากาศเย็นแทนที่อากาศร้อนเช่นเดียวกัน เมื่อแก้ไขทั้งสองอย่างก็จะทำให้เราได้บ้านคายไอร้อนที่อยู่อย่างสบายสำหรับคนในบ้านแล้วล่ะครับ
สิ่งที่เราตั้งมั่นและมุ่งมั่นที่จะทำนะคะ โดยศูนย์วิจัยที่เราทำก็คือว่าอยากเซิร์ฟคนทุกระดับนะคะ เราควรมีบ้านที่สุขสบาย แล้วก็ ใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปหรือง่ายๆอาจจะเป็นวัสดุที่ผลิตในประเทศได้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นบ้านที่ประหยัดพลังงาน จริงๆเราก็จะรู้ว่าตอนนี้เราสร้างเขื่อนก็แทบจะไม่ได้ใช่ไหมคะ จะใช้พลังงานจากถ่านหินก็โรงไฟฟ้าจากถ่านหินก็มีปัญหา แล้วถ้าเราไม่มีพลังงานซอสหรือว่าทรัพยากรที่จะมาสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ย แล้วเรายังไม่ช่วยกันประหยัดไฟฟ้าอีกนะคะ ในที่สุดเนี่ยถึงจุดหนึ่งเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นในทางที่ถูกเนี่ยคือว่าเราควรจะใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า เลือกเทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด และให้เหมาะสมกับประเทศเราด้วย แล้วก็ให้คุ้มค่าที่สุดทางเศรษฐศาสตร์
ความรู้และความมุ่งมั่นด้านพลังงาน ได้สร้างผลงานมากมายที่พร้อมจะเผยแพร่สู่สาธารณชนที่สนใจด้วยนะครับ สมกับเป็นแหล่งวิชาการที่ให้บริการทางสังคมจริงๆนะครับ
แนวคิดเรื่องหลังคายังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะเป็นงานวิจัยที่มีการต่อยอดเป็นวิทยานิพนธ์ ทั้งปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก รวมทั้งงานที่ผมจะนำเสนอในครั้งหน้าด้วยครับ